เราก็มีการพัฒนากันสำหรับบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่จำกัดตัวนี้เราก็จะมี ชุดปรับปรุงดินที่เราเรียกว่า peat mass นะครับ peat mass มีข้อดียังไง peat mass ทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินฟูมากขึ้นนะครับ พอดินร่วนซุยดินฟูมากขึ้นโครงสร้างดินก็จะมีช่องว่างให้อากาศกับน้ำแทรกตัวอยู่ได้ เป็นที่อยู่ของอาหาร ของเลาะสมพืชของอ้อยเรานะครับ ก็ peat mass ตัวนี้ครับก็จะโดนขับด้วยระบบสายพานลำเลียง ไหลลงมานะครับซ้ายและขวา ลงอยู่ที่ผิวดินหน้าชุดพรวนดินแนวดิ่งนะครับ พอลงมาปุ๊บ ชุดพรวนดินแนวดิ่งชุดนี้ก็จะพรวนดิน พรวนหน้าดินให้มีความละเอียดพอที่จะห่อหุ้มตาอ้อยได้ แล้วก็คลุกเคล้า peat mass ให้กระจายไปในจุดที่เราต้องการ ในจุดที่เราต้องการปลูกนะครับผม ชุด พรวนดินแนวดิ่งตัวนี้จุดเด่นคือ สามารถปรับรอบความเร็วรอบของตัวพรวนได้ให้เหมาะสมกับสภาพดินไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายหรือดินเหนียว ในแปลงนี้จะเป็นดินเหนียว เราก็จะปรับรอบให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อทำให้การพรวนการตีได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ จากการพรวนดินเสร็จแล้วก็จะมีล้อปิดเก็บความชื้น เพื่อซีลหน้าดินไว้ป้องกันความชื้น ระเหยออกไป แล้วก็ เป็นตัว marker หรือ mark ร่องให้รู้ว่าเวลาเราปลูกเนี่ยแนวปลูกจะตามนั้นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ เราอยากจะนำเสนอคือ ชุดลอกหรือเคนยกปุ๋ยนะครับตัวนี้ ปัญหาที่เราเจอไม่สูงคือ ถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือสารปรับปรุงดินเนี่ยมันต้องใช้จำนวนมาก มันทำให้เรา ต้องใช้แรงงานในการโหลดปุ๋ยมากเราก็เลยดีไซน์พัฒนาเรื่องของชุดโหลดปุ๋ยขึ้นมานะครับ วิธีการโหลดก็คือใช้ เครนตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ หมุนปรับได้เนาะ ครับ สามารถปรับออกมาได้นะครับ แล้วเราก็จะมีขอสำหรับเกาะปุ๋ยโหลดปุ๋ยได้นะฮะ จะปรับโหลดปุ๋ยขึ้นลงได้โดยใช้แรงงานแค่2คนนะครับ สำหรับเครื่องมือชุดนี้ครับมิโครตัวนี้ มันจะทำให้ทุกอย่างแม่นยำมากที่สุด ระเบิดดานเฉพาะแนวที่แม่นยำนะครับผมสร้างแนวปลูกที่แม่นยำลดต้นทุนเพราะเราใช้พื้นที่ แค่1,000 เมตรเองนะครับ แล้วก็ใช้ peat mass อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ